ถ้าเกิดว่าคนที่เขาทำมีความรู้และทำต่อเนื่องนะครับ 1-2 เดือนสามารถคืนทุนแบบออนไลน์ได้เลย ในรูปแบบของช็อปเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นช็อปหรือบูธถ้าทำเลดีนะครับสามารถคืนทุนได้ไว แต่โดยส่วนมากเฉลี่ยแล้วจะอยู่ที่ 1 ปีครับ
ถ้าพูดถึงธุรกิจที่เติบโตอย่างรวดเร็วแล้วก็มาแรงที่สุดในประเทศไทยตอนนี้นะครับ ก็คงหนีไม่พ้นธุรกิจ Beauty and Healthy นะฮะ หลาย ๆ ธุรกิจนั้นประสบปัญหาจากโควิด -19 แต่ธุรกิจนี้สามารถที่จะเติบโตสวนกระแสได้นะครับ วันนี้ออมสินสร้างสุขสร้างอาชีพ ผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับแฟรนไชส์ร้านเครื่องสำอางแบบครบวงจรนะครับ ที่ทำง่ายขายง่าย แล้วก็ทำกำไรให้ท่านได้ทุกที่ทุกเวลาที่สำคัญลงทุนเพียงหลักพันเท่านั้นเอง เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปรู้จักกันครับ ครับตอนนี้นะฮะผมยืนอยู่กับคุณเจริญทรัพย์สุขพิมลสกุลหรือคุณเชนนะครับซึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจ BCO ช็อปร้านเครื่องสำอางแบบครบวงจรนะครับ สวัสดีครับคุณเชนครับ
สวัสดีครับ
คุณเชนทราบมาว่า BCO เนี่ยนะครับเป็นร้านเครื่องสำอางออนไลน์แบบครบวงจรเจ้าแรกในประเทศไทย
ครับ ใช่ครับ
ที่ประสบความสำเร็จมากๆ จุดเริ่มต้นมาอย่างไงครับ
ต้องเกริ่นก่อนว่าแต่ก่อนเนี่ยผมทำพนักงานประจำเป็นExport Import Officer นะครับ แล้วก็มีโอกาสได้ไปดูงานต่างประเทศ
อ๋อ
แล้วก็เห็นวงการเครื่องสำอางเนี่ยมันบูมมาก ก็เลยมองว่าสามารถที่จะเอามาสร้างเป็นธุรกิจได้ในเมืองไทย เนื่องจากว่าเรามีเงินทุนจำกัดตอนนั้นนะครับ ก็เลยหาช่องทางที่มันลงทุนได้น้อย แล้วก็จะได้ผลค่อนข้างเยอะ ก็คือเข้าไปที่ออนไลน์เลย เราก็จะสร้างเป็นร้านออนไลน์ขนาดใหญ่เจ้าแรกของเมืองไทยเลยนะครับที่สามารถขายส่งขายปลีกเครื่องสำอางแบบครบวงจรได้เมื่อ 15 ปีที่แล้วครับ
ทีนี้พัฒนามาเป็นรูปแบบแฟรนไชส์ได้ยังไงฮะ
หลังจากที่เรามีช็อปบนออนไลน์ แล้วก็การเติบโตมันขายได้ทั่วประเทศ
ครับ
มันก็เลยโตขึ้นมากขึ้นมากเมื่อโตเสร็จแล้วเนี่ยลูกค้าบางท่านเนี่ยยังอยากจะเข้ามาดูที่ช็อปเราก็เลยเปิดช็อปพอเปิดช็อปเสร็จแล้วเนี่ยนะครับกลายเป็นว่าคนรับรู้มากขึ้นและบางคนเนี่ยมาสอบถามเรานั่นก็เลยกลายเป็นที่มาว่าเราก็เลยโอเคงั้นจะจัดความรู้หรือว่าประสบการณ์ทั้งหมดที่เราประสบความสำเร็จจัดมาเป็นรูปแบบนะครับมีระบบการทำงานที่ชัดเจนเพื่อที่จะให้เขาสามารถเติบโตได้ในวงการเครื่องสำอางครับก็เลยกลายมาเป็นแฟรนไชส์
อืม ครับ อา
BCO ของเราอยู่ในวงการมา 15 ปี แต่ว่าเราขายแฟรนไชส์เนี่ยมา
อืม
3-4 ปีเรียบร้อยแล้ว
ครับมีกี่สาขาแล้วครับ
นะครับ ตอนนี้เรามีแบบช็อปนี้นะครับเป็น 70 สาขาทั่วประเทศไทย
ครับ
แล้วก็มีแบบแพลตฟอร์มช็อปออนไลน์ที่ให้แก่คนที่เขาต้องการเข้ามาลงครั้งแรกเนี่ยนะด้วยเงินลงทุนค่อนข้างถูกเนี่ยประมาณเกือบ 2,000 เว็บไซต์ร้านค้าแล้วครับ
อา อา นะครับอะไรคือจุดเด่นของ BCO ครับที่จะทำให้นักลงทุนอยากเข้ามาลงทุน
จุดเด่นของ BCO เลยนะครับ เบื้องต้นนะครับเราเองนะตั้ง position อยู่แล้วว่าเราต้องการเป็นศูนย์รวมจำหน่ายเครื่องสำอางแบบครบวงจร
ครับ
เครื่องสำอางอาหารเสริมครีมบำรุงผิวนะครับแต่ว่าคุณภาพสินค้าต้องมาก่อน และนะครับที่สำคัญราคาต้องเข้าถึงได้ทุกกลุ่มลูกค้า
ครับ
เพื่อที่จะซื้อง่ายขายคล่องและก็สินค้าเองเนี่ยจะต้องตอบโจทย์นะไม่ว่าจะเป็นสินค้าในประเทศต่างประเทศนะครับสินค้ากระแสนะครับเราจะเตรียมแล้วก็หามาให้มันครบนะครับเพื่อที่จะไว้รองรับความต้องการนั่นแหละครับคือเมื่อเราหาสินค้าที่ลูกค้าเขาต้องการหาอยู่แล้วนะครับ
ครับ อืม
ผมเชื่อว่าจุดนี้นะครับจะเป็นจุดเด่นที่ทำให้เขาสามารถที่จะลงทุนได้แล้วเติบโตไปกับเรา
ทีนี้หลายคนที่ติดตามรับชมเนี่ยนะครับก็เริ่มสนใจแล้วอยากจะลงทุนรูปแบบการลงทุนมีกี่รูปแบบฮะ
ครับ ครับ ครับรูปแบบของออนไลน์นะครับปกติแล้วมันอยู่ที่ 19,900 บาท
ครับ
แต่ตอนนี้มันมีโปรโมชั่นนะครับที่เราทำมาเพื่อที่จะให้ผู้ประกอบการสามารถเข้ามาเริ่มต้นได้ง่ายๆ มันอยู่ที่จาก
ครับ
19,900 บาท เหลือที่ 9,900 บาท ถามว่าได้อะไรนะครับ 1 ได้เว็บไซต์
ครับ
นะครับ 2 ได้การสต็อกสินค้าให้นะสินค้า 2,000 SKU
อืม
นะครับ3ได้การจัดส่งสินค้าให้นะครับรวมถึงการ
อา
train ต่างๆนะครับรวมถึงการอัปเดตสินค้าและที่สำคัญครับต้นทุนสามารถที่จะสู้กับตลาดได้แน่นอนครับเพราะว่าเราให้เขาตั้งแต่ชิ้นแรกที่สามารถที่จะเหมือนกับเราไปสต็อกเป็นพันชิ้น
อืมอืม อืม
แต่ว่าได้ราคาชิ้นแรกเลยนะครับ อันนี้คือรูปแบบหนึ่งออนไลน์เริ่มต้น
อ๋อ ครับ
และรูปแบบที่ 2 ก็คือเรื่องการตั้งบูธพื้นที่ที่เราบอกว่าอันไหนเป็นตั้งบูธเนี่ยคือไม่เกิน 12 ตารางเมตร ซึ่งเราจะรวมทุกอย่างเลย ชั้นอุปกรณ์นะครับ ระบบบริหารจัดการสินค้าเต็มชั้นครบวงจรนะครับ
ครับ
รวมถึงการให้เว็บไซต์ประจำสาขาทุกช็อปด้วยครับ แล้วก็รูปแบบสุดท้ายก็คือรูปแบบนี้ครับที่เห็นนะครับ
อ๋อ
ก็คือรูปแบบเป็นช็อปเลย
ครับ
ซึ่งจะต้องมี 20 ตารางเมตรขึ้น ก็จะได้มากกว่าเดิมในเรื่องของ SKU ของสินค้านะก็จะครบทุกหมวดนะครับรวมถึง
อืม
ทุกอย่างนะฮะระบบจัดการเหมือนกัน
ครับ
นะครับ แล้วก็รวมถึงเราก็จะให้สิทธิ์ด้วยในเรื่องของบริเวณนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการขยายสาขาต่อๆไปก็จะมีการมาคุยกันเพื่อจะให้สิทธิ์เจ้านั้นก่อนครับ
พอคนที่ลงทุนเนี่ยเขาก็อยากจะรู้ว่าเอ๊ะระยะเวลาคืนทุนของแต่ละรูปแบบการลงทุนนานไหมครับ
เนื่องจากเรามีหลายแพ็กเกจนะครับ
ครับ
เริ่มตั้งแต่แพ็กเกจออนไลน์เนี่ยนะครับ
อืม
ถ้าเกิดว่าคนที่เขาทำมีความรู้และทำต่อเนื่องนะครับ 1-2 เดือนสามารถคืนทุนแบบออนไลน์ได้เลย
อา
นะครับ โอเค ในรูปแบบของช็อปเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช็อปหรือบูธนะครับ
ครับ
ถ้าทำเลดีนะครับ สามารถคืนทุนได้ไว แต่โดยส่วนมากเฉลี่ยแล้วจะอยู่ที่ 1 ปีครับ ถึง 1 ปีครึ่งครับ
อา 1ปีนี่ก็ไม่นานนะ
ไม่นานครับ เป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ
อา ทำเลแบบไหนดีครับที่คุณเชนอยากแนะนำคนที่จะเข้ามาลงทุน
การเปิดช็อปนะครับ ปัจจัยสำคัญอันดับแรกเลยก็คือเรื่องของทำเล ทำเลที่ดีของเราก็คือ 1 มีที่จอดรถนะครับ2นะครับ
อืม
สามารถสังเกตเห็นได้ง่าย แล้วก็เป็นทางผ่านของคนนะครับ
เออ
ถ้ามี 3 สิ่งรวมกันแล้วเนี่ยรับรองว่าไปได้เร็ว แล้วก็สามารถที่จะคืนทุนได้เร็วด้วยครับ
อ๋อนะฮะอะอย่างงี้เดี๋ยวให้คุณเชนพาดูหน่อย
ครับ ครับ
นะครับว่าในร้านมีความหลากหลายขนาดไหนนะครับเผื่อผู้ที่สนใจอยากจะลงทุน
ยินดีครับ โอเคครับ ยินดีครับ
คุณเชนครับภายในร้านเนี่ยจะมีสินค้าประเภทไหนบ้างครับ
ครับ ในร้านของเราคอนเซปต์ของเราคือครบทุกวงจรนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอาง อาหารเสริมครีมบำรุงผิวนะครับ รวมถึงน้ำหอม แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับ รับรองว่าเข้ามาเนี่ยนะครับ ครบตั้งแต่เล็บยันผมเลยครับ
อันนี้เป็น
และในส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะของเครื่องสำอางอุปกรณ์เมคอัพนะครับเห็นว่านะครับมีหลากหลายและที่สำคัญครับราคาเราจับต้องได้ราคาไม่เกินร้อย
อ๋อ ครับ
นะฮะก็มีหลากหลายเลยตามความต้องการของลูกค้าได้เลยครับ
คุณเชนครับสำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจนะครับคุณเชนแนะนำยังไงดีครับ
ครับสำหรับคนที่ต้องการเข้ามาในวงการเครื่องสำอางเนี่ยซึ่งหลายๆคนที่เข้ามาเนาะก็จะประสบความสำเร็จกันค่อนข้างรวดเร็วนะครับไม่ได้หมายความว่าทุกคนเข้ามาแล้วจะสำเร็จกันทุกคน
ครับ
คนที่สำเร็จคือต้องหาความรู้ก่อนอันดับแรกเลยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะอย่าเพิ่งลงทุนไปผลิตหรือว่าสต็อกของให้เยอะแยะมากมายก่อนอันดับแรกนะครับลองนะครับจับสินค้าในตลาดมาทำออนไลน์ดูก่อนมาทดสอบตลาดดูก่อนหายอดขายก่อนถ้าหายอดขายได้ก็จะมีวิธีการทำให้สเกลเติบโตเองนะครับหรือแม้กระทั่งว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากเปิดช็อปจริงๆสิ่งที่สำคัญทำเลค่อยๆหานะครับถ้าทำเลดีแล้วเนี่ยสินค้ามันตอบโจทย์มันขายตัวของมันเองได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยปัจจัยที่สำคัญอยากจะเข้ามาหาความรู้นะครับทดสอบตลาดนะครับครับ
นะครับจริงๆความรู้ก็เดี๋ยวคุณเชนก็ train ให้หมดอยู่แล้วถูกไหมฮะ
ครับความรู้ปัจจุบันนี้มันหาได้จากโลกออนไลน์เนาะหรือแม้กระทั่งว่าถ้าเกิดว่าอยากทางลัดอะไรนี้ละกันก็คือมาติดต่อทาง
ครับ
BCO เองมีทั้งความรู้แล้วก็การ train แล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือตอบโจทย์ครับ
จริงๆสำหรับใครที่สนใจอยากจะลงทุนก็ติดต่อทางคุณเชนได้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ
ถูกต้องครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
การเริ่มต้นทำธุรกิจในปัจจุบันไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปแล้วนะครับไม่ว่าธุรกิจกลุ่มใดก็มีแฟรนไชส์นะครับที่เขาลองผิดลองถูกมาแล้วจนได้สูตรความสำเร็จมาให้เราได้เลือกลงทุนนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะลงทุนแฟรนไชส์ BCO หรือแฟรนไชส์อื่นๆนะครับวันนี้เช่นเคยเรามีสิทธิพิเศษมาฝากเพียงแค่สแกน QR Code หรือลงทะเบียนผ่านช่องทางออนไลน์ที่เราขึ้นให้อยู่ณขณะนี้นะครับคุณก็จะเข้าถึงโอกาสดีๆในการเริ่มต้นทำธุรกิจและก็แหล่งเงินทุนกับทางธนาคารออมสินครับ
สินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพ เป็นสินเชื่อสำหรับผู้เริ่มประกอบอาชีพ ผู้ประกอบการรายย่อย ผู้ขับขี่รถสาธารณะ ผู้ประกอบการขนาดเล็ก และธุรกิจแฟรนไชส์ โดยธุรกิจแฟรนไชส์ให้วงเงินกู้สูงสุดไม่เกิน 100,000 บาท โดยไม่ต้องมีหลักประกัน ผู้ที่สนใจสามารถลงทะเบียนได้แล้ววันนี้ ที่เว็บไซต์ธนาคารออมสิน www.gsb.or.th สอบถามเพิ่มเติมที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศ หรือ GSB Contact Center โทร 1115
สำหรับท่านใดนะครับมี plan ที่อยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจสามารถติดต่อไปได้เลยที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศนะครับส่วน EP หน้าผมจะนำธุรกิจแฟรนไชส์อะไรมาฝากนั้นห้ามพลาดนะครับ
ธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคม